Pester me with your
เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับT2000นะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมโอเค <laughs> จับคู่ครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในแรงคอน8ดาวกันนะครับผม ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม พอมีเวลาหน่อยก็ขอเล่นสักหน่อยครับผม
Opponent's turn to ban.
<laughs> ก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันนะครับผม ไปครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็ เลือกตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Quillen ครับผม ตอนนี้โอ้โหแวบแวบยอนอบต <laughs> เฮ้ยเกมนี้เราอุ่นใจแล้วเพื่อนผมบอกเลยว่ามียอนอบตฝั่งเราเนี่ย เราชนะแน่นอนยอนแบกเกมนี้ผมบอกเลย ยอนระดับอบตเลยนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผม ฝั่งนู้นผมก็ บอกเลยนะครับว่ามีตัว อบตเหมือนกันนะครับผม จะเป็นตัวอะไรนั้นก็ ให้เพื่อนๆไปรับชมกันท้ายคลิปกันเองนะครับผม ไม่ใช่มีแค่ยอนนะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยนะ
Arena of Valor. Get ready.
<laughs> ฝั่งเขาก็มีนะครับผม
Minions will be deployed in 5 seconds.
เกมนี้ก็ เริ่มครับผมไปฟาร์ม buff ฟ้ากันก่อนเลยครับผม
Prepare to engage.
เพราะถามว่าผมเล่น Quillen กันอีกแล้ว เล่น Quillen อีกแล้ว ผมก็บอก เลยนะครับว่า
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
มัน เล่นง่ายครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมเล่นยังไงมันก็ชนะไม่ เล่นแบบ หลับหูหลับตาเล่นก็ชนะนะครับผม <laughs> หลับหูหลับตาด้วย ว่าเราจะ มาทำคอนเทนต์กันครับผม
Power is everything.
จะเล่น Quillen จนถึง50ดาวอะไรประมาณนี้ครับผม น่าสนใจอยู่นะ Quillen ถึง50ดาวนี่
You lost!
น่าสนใจนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าถึง50ดาวแล้วก็จะเปลี่ยนตัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง จะบ้าเหรอจะเล่นถึงหรือเปล่า50ดาวโอ้โห <laughs> พูดเป็นนั่น
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เล่นไม่ถึงหรอกครับเพื่อนๆ ตั้ง 50 ดาวใช่ไหม <laughs> โอ้ บ้าบอ50ดาวเพื่อนๆมันระดับแบบ โหดป่ะโหดไปนะ50ดาวอ่ะ เกินไป <laughs> ผมเล่นไม่ถึงหรอกผมไม่ได้เก่ง <laughs> ไม่ได้เก่งด้วย <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะมาบัฟแดงกันนะครับผม มีตัว
Politics is not about right and wrong.
กำลังที่ จะมาฆ่าเรานะครับผมบอกเลย ว่าไม่ได้ฆ่า
It's about winning and losing.
แน่นอนครับผมมันคนละชั้นกันเพื่อนนายกับเราอ่ะ <laughs> เหมือนเก่งอีกแล้ว
Oh.
ไปครับ ผม
Don't make me come for you!
ไปครับผมยาวผม ตัวเราก็ต้องการเงินครับผมเราเป็นตัวฟาร์มเนาะเราก็พยายามแท็กคลิปครับผม พยายามแบบเก็บคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเพื่อความรวยของเรานะครับ ผมผมบอกเลยว่า
Nothing is truly sacred.
เกมนี้มันค่อนข้างที่แบบจะใช้สมองนิดนึงนะครับผมผมบอกเลยว่าไม่ถึงกับนี้ครับผมระดับผม ก็
I will enjoy this!
ปานกลาง เลยครับผม เพราะว่าเกมนี้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเลยนะสำหรับซีซั่นนี้เลยนะครับผมผมบอกเลยนะว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมแบบใช้สมองแบบ ค่อนข้างที่แบบว่าจะแบบว่ายังไงอะ ระดับนิดนึงอะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆมากเลยนะผม เป็นยังไงเพื่อนๆก็เดี๋ยวคอยติดตามกันได้นะครับผมผมบอกเลยนะว่าเกมนี้ตั้งแต่ที่ผมเล่นสำหรับซีซั่นนี้มาเลยนะซีซั่นนี้นะซีซั่นนี้เอ้ยไม่ใช่ซีซั่นนี้สำหรับตอนที่ผมเพิ่งเล่น ประมาณนี้ครับผมตั้งแต่ตอนที่ผมเพิ่งเล่นนะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่า เป็นเกมที่ผมแบบ บอกไม่ถูกเลยเพื่อนๆ <laughs> รู้สึกเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ดิ
The stench of morals pervades this place.
โอเคครับผม ผมถามจริงๆเหอะตอนนี้ แรงคอนมันมีแต่แบบว่า
Don't make me come for you!
<laughs> ตามนั้นครับผม คอนต้นๆนะครับผมผมหมายถึงคอนต้นๆนะครับ ก็ผมไปต่อครับผม ครับผมแล้วไงเพื่อนแล้วไงเพื่อนแล้วโอ้โหกาลียิงเจ็บก็เพื่อนจังหวะนี้ ต้องถอยมาฟาร์มนะครับเพื่อนๆเกมนี้เรา ต้องรีบฟาร์มรีบเกิดครับผมผมบอกเลยว่าเกมค่อนข้างที่แบบว่า หยาบนิดนึงนะครับเพื่อนๆยังไงยังไงก็หยาบครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่าหยาบแน่นอนครับผมเพื่อนเราใช่ว่าแบบว่า <laughs> ประมาณนั้นครับผม เอ้ผมรีบฟาร์มผมรีบ ฟาร์มรีบเกิดครับจังหวะนี้
I will enjoy this.
แรงนี้ก็จะแบบว่า ด้วยความที่ว่าเราเล่นโซโล่ด้วยนะเราไม่ได้แบบมาเป็นทีมนะเพื่อนๆถ้าเรามาเป็นทีมแบบจัดเป็นทีมอะไรมาเราจะเล่นกับคนที่แบบว่ายังไงคนรู้ใจนะครับผมเราเข้าเขาเข้าอะไรอย่างนี้มันจะเป็นแบบจังหวะนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาโซโล่นะครับผมเรามาคนเดียวนะครับผม
For you.
ผมย้ำก่อนนะว่าผม solo rank ตั้งแต่ patch กี่ patch patch 2มานะครับผมเล่นตั้งแต่ patch 2มานะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปเก่าๆก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับผม
The stench of morals pervades this place.
ผมเล่น แพลตินัม2
Scorching
จนถึงคอน1ดาวใช้เวลาไม่ถึง3อาทิตย์นะครับผมเพื่อนๆก็ รับชมกันได้นะครับผม ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นกันด้วยนะครับผมก็ อย่าหวังนะผมว่าผมเก่งนะผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้เก่งนะครับผมย้ำไปตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะว่าผมเล่นเพื่อเอาสนุกนะครับผมจังหวะนี้เอ้ยยังไงอะเพื่อน
Nothing is truly sacred.
เอ้ยมาถอนมาดิเพื่อนจังหวะนี้ เอ้ยมาดิเพื่อนบัฟแดงผมนะเพื่อนไม่มาเหรอโอ้โหสุดจริงว่ะตัวนี้ไม่ยอมมาด้วยนะไม่มีใครมาเลยนะเพื่อน mage ก็ไม่มานะเพื่อนเพื่อนดูดิเพื่อนดูเลน mage ดิ <laughs> คลิปก็ไม่ ตอนแรกคลิปเขายังไม่ชนนั้นเพื่อนแต่คือ mage เขาเลือกที่จะไม่มานะผมก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง สุดๆครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่าผมหลังเกือบหักครับผม <laughs> หลังเกือบหักด้วย ผมบอกเลยแต่มันก็สนุกดีนะ ผมไม่คิดเลยนะว่า คอนต้นๆก็จะมีแบบอย่างนี้ด้วย <laughs> ครับผมต่อไปเลยครับผม ถึงตอนไหนละถึงตอนที่ผมบอกว่าผม solo rank มาตั้งแต่แพลตินัม2นะครับผม จนถึง rank คอนนะครับผม ก็ มันก็
Oh.
สำหรับผมมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมตอนนี้ คนเก่งๆเขาก็ไปอยู่ rank
I will enjoy this.
อะไรกันหมด แล้วเนาะถึงเอาจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยผมแตกครับผมไว้โอ้โหอารามล็อกสวยครับผมจังหวะนี้โอ้บอกเลยว่าสวยๆครับผม อารามล็อกสวยมาก ปัดป้อมครับผมจังหวะนี้
Make me come for you.
กาลีมาไงเพื่อน กาลีโอ้โหกาลีเจ็บครับผมบอกเลยว่ากาลีเจ็บครับผม กาลีเจ็บครับผมบอกเลยจังหวะนี้ต้องถอยครับผม ยังไงครับผม คลิปเราก็อยากได้ครับผมขอคลิปหน่อยแล้วกันเพื่อน
Politics is not about right and wrong.
เดี๋ยวผม ขอวับ แดงหน่อยนะเพื่อน
It's about winning and losing.
ขอหน่อยนะเพื่อนโอ้โหรู้สึกจะไม่ได้ครับผม
I will enjoy this.
ต้องถอยครับผมเลือดเราโลด้วยนะจังหวะนี้เพื่อน
An ally has been defeated.
ๆผมโอ้ มีท่าไม่ดีแล้วเพื่อนๆมังกรจะได้ไหมเนี่ยขอฟันมังกรหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ
The stench of morals pervades this
<laughs> เก็บมังกรครับผมเพื่อความรวยนะครับผม โอเค
An enemy has been defeated.
ต่อไปครับผมเรื่อยๆครับผม ได้มังกรครับผมจังหวะนี้ เกมนี้ผมบอกเลยนะว่าผมแบบค่อนข้างที่แบบว่าจะ ทำอะไรไวนิดนึงนะครับผม
Politics is not about right and wrong.
เพราะว่า ทีมฝั่งเขาค่อนข้างที่แบบ ว่า
It's about winning and losing.
จะดูดีนะครับผมผมบอกเลยเกมนี้
Don't make me come for you!
<laughs> บอกเลยครับผมจังหวะนี้ก็ครับผม กลับมาฟาร์มครับผมรีบฟาร์มครับผมรีบฟาร์มรีบเกิดครับ ไปเพื่อนเพื่อน
Stench of murder pervades this place.
กาลีครับ ผมจังหวะนี้ไหลออกมายังไงครับเพื่อน
I will enjoy this!
มาครับผม ขอสี่แล้วครับผม ต้องไหลป้อมล่างหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ โดนไล่ครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมอารัมล็อกไม่ล็อกล็อกไม่ล็อกล็อกครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่ามีแตกครับผมมีแตกโอ้โหไม่แตกครับผมจังหวะนี้ จบเลย
Enemy double kill.
โอ้โห บ้าบอเลย <laughs> อุ้ยยอนอบตว่าไงเพื่อนๆยอนอบต <laughs> โดนกาลียิงครับผมโอ้โหกาลีนี่แรงจริงผมบอกเลยว่าแรงมากครับผม ผมก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านแพทไม่ได้
Enemy has been defeated.
อะไรหาเลยนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้ครับผมว่ากาลี เขา buff หรือ
Angel on any wing.
ว่าอะไร ผมรู้สึกว่า โดนแล้วเจ็บครับผม <laughs> รู้สึกเจ็บ
Don't make me come for you!
<laughs> ก็ ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับผมขึ้น50ดาวด้วยตัว Quillen นะครับผม แต่ผมเห็น skill ใหม่ของ Quillen แล้วนะ
Power is everything.
บ้าบอ ผมไปดูคนอื่นเขาซุ่มมาแล้วจังหวะนี้ครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมต้องมีแตกผมจังหวะนี้ต้องมีแตกผมหนีไปไหนครับเพื่อน
Enjoy this!
หนีไปไหนครับเพื่อน
Come for you!
ยังไงต่อเพื่อน
Shut down.
ได้ครับผมต้องกลับไปฟาร์มครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมต้องมาเอาคลิปกลางกันต่อนะครับผม คลิปชนพอดีครับ ก็เวลาเราเล่นฟาร์มเราก็สังเกตดู คลิป เลนล่างเลนกลางเลนบนกันด้วยนะครับผมว่าจะชนตอนไหนเราก็หัดสังเกตครับผมจังหวะนี้ครับผมยังไงครับผมแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกครับผมสวยๆครับผมขอไหลต่อครับผมไหลต่อมาไวโอ้ครับผมแตกไม่แตกครับผมโอ้โหอย่างแรงครับผมจังหวะนี้
Destroyed a tower.
แตกครับผม2ตัวครับผม
Double kill.
ก็เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะผมบอกว่า ถ้าเราเล่นแล้วก็ หัดดูคลิปครับผมว่าจะชนตอนไหนเพื่อ แล้วก็ดูสังเกตนะครับผมว่าเลนไหนไหวหรือไม่ไหวนะครับผมเราก็จะได้วิ่งไปช่วยถูกนะครับผมไม่ใช่ว่าเล่นฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมผมบอกเลยถ้าฟาร์มอย่างเดียวนี่ บรรลัยแน่นอนครับผม <laughs> เพื่อนเราจะงานหยาบนะครับผมจังหวะนี้แตก <laughs> เราก็คอยที่ไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปช่วยเลนบนอย่างเดียวแล้วเลนล่างคือแบบโดนกดยับยับนะเพื่อนเราก็คอยดูด้วยนะเพื่อนถ้าเลนล่างเรายับจริงๆเราถึงจะไปช่วยนะเพื่อน แต่เลนล่างส่วนมากคือเขาเลือกตัวมาแล้วเขาต้องแบบเดี่ยวๆกันได้อะเขาจะอ่านเกมออกนะเพื่อน ถ้าแบบตอนที่ผมเล่นจริงๆนะ ครับผมตอนนี้เหมือนป้อมเหมือนเราจะเสียป้อมกลางกันนะครับผม
Your tower has been destroyed.
เสียไปที่เรียบร้อยครับผม
Ain't your honey.
เกิดครับจังหวะนี้บอกไงเพื่อนบวกเลยเพื่อนจังหวะนี้ผมบวกแน่นอนครับผมบวกเลยครับจังหวะนี้
Don't make me come for you.
ไม่ไหวเหมือนกันเพื่อนยังไงเพื่อนจะมาเอาของเราฟรีๆไม่ได้นะเว้ยไม่ได้นะเว้ยไม่ยอมนะเว้ย นี่อารามผมมาแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยกาลีเจ็บครับผม รู้สึกเจ็บครับ
I will enjoy this.
รู้สึกเจ็บครับผมจังหวะนี้เขาไหลต่อครับผมกาลีรู้ตัวครับผมไวโอยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนขอเก็บงานหน่อยขอเก็บงานหน่อยเพื่อน
You have defeated an enemy.
ได้ไวโอนะครับผม ไม่ได้ไม่ดีก็ขอให้ได้ไวโอไว้ก่อนนะครับผม
Kill.
ซึ่งถ้าไวโอเกินนี้
Enemy triple kill.
<laughs> บรรลัยครับผม <laughs> เพราะว่า ไวโอนี่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผม บอกเลยแต่ late game มานี่ย้อนอบตนี่ผมบอกเลยว่าแรงแน่ครับผม <laughs> แต่จะเกิดหรือเปล่าครับผมก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับผม <laughs> พูดถึง skill Quillen ตัวใหม่นะเพื่อนผมไปดู ช่องอื่นที่เขา เปิดกันนะ บ้าบอ 3,000 คูปองอ่ะไม่ได้ออกง่ายๆนั้นเพื่อน บ้าบอว่า 3,000 คูปอง ผมก็อยากได้อยู่นะ 3,000 อยู่นะ <laughs> 3,000 เลยเหรอ ก็ต้องรอชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมว่า
Nothing is truly sacred.
ผมจะ ยังไงอ่ะ จะเปิดหรือไม่เปิดยังไงอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาจริงๆก็ต้องเปิดครับผม3,000 คูปองก็ต้องยอมครับผมเพราะว่ามันแบบว่ามันสวยมากนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันดิสวยจัดเลย
An enemy has been
Don't pester me with
แต่แพง
defeated.
your fairy tales of good and evil.
เกิน 3,000 นะ บ้าบอ ตอนนี้แอบซุ่มครับผม
I will enjoy this.
เหมือนกาลีจะไปเลนล่างแล้วนะครับผม จังหวะนี้ครับผม ฟาร์มกำลังไล่มาครับผมจังหวะนี้เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะเพื่อนๆถ้าเราบวกตอนนี้คือเราได้เปรียบเลยนะคือฟาร์มเขายังไม่มานะเพื่อนๆ
Nothing is truly
แล้วยังไงครับผมจังหวะนี้ก็ผมเก็บไป1ตัวครับผมสวยๆครับผมฟาร์มของมาแล้วเพื่อนๆยังไงครับผมอารัมต้องมาจากอารัมต้องมาดักซ้ายหน่อยนะเพื่อนๆ โอเคกำลังมาครับผม ฮอตวิ่งครับผม
Don't make me come for you.
<laughs> ขอเกาหน่อยดิเพื่อน <laughs> เกาไม่ถึง
An enemy has been defeated.
ไวโอแตกอีกแล้วครับผม <laughs> หาเหรียญอยู่ ครับหาเหรียญอยู่ครับ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
จังหวะนี้ยัง ไงครับ มาหน่อยดิเพื่อน มาให้เกาหน่อยเพื่อนมาให้เกาหน่อยเพื่อนสวยครับผมมาให้เกาหน่อยครับผม เข้าไปโอ้โหกาลีนี่
You have defeated an enemy.
นิ่งจริงครับผมผมบอกเลยว่ากาลีนี่นิ่งกาลีเกมนี้เล่นดีนะครับผมผมบอกเลย
Enemy dominating.
แต่ถ้ากาลีที่มาอยู่ฝั่งผมนะผมบอกเลยถ้ามีกาลีฝั่งผมตอนไหนนะ <laughs> ผมแพ้ผมแพ้ทุกเกมเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับกาลีสักเท่าไหร่ ใครเล่นแบบ ถ้าทีมผมมีกาลีปุ๊บโอ้โหผมรู้เลยผมรู้ชะตาชีวิตเลยว่าเกมนี้คือผมจะต้องแพ้แน่นอนอ่ะ <laughs> ผมบอกเลย ชัดดาวผมจังหวะนี้ ดาวกาลีครับเพื่อนๆ กาลีสุดจริงเกมนี้ผมบอกเลย
Keep an eye on Slayer.
แต่ทำไมกาลีที่มาแบบอยู่ฝั่งผมอะไรอย่างนี้คือเขาไม่ได้เล่นดีอย่างนี้นะคือแบบจะเดินแล้วแบบจ่าย damage ไม่ได้ด้วยอ่ะ คืองานมันก็จะหยาบนะเพื่อนๆ damage เราจ่าย damage ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่กาลีเกมนี้เขาจ่าย damage ได้นะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าเขาจ่าย damage เป็นนะ
An ally has been defeated.
ไปก่อนครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนขออ้อมโอ้โหอ้อมมาจากพิษณุโลกยังไงเพื่อนต้องได้แล้วเพื่อนสักตัวสองตัวยังไงครับผมโอ้โหเหมือนจะไล่เราตัวเดียวเป็นอะไรกับเรานะครับผมจังหวะนี้ไวโอต้องมีโอ้โห2-3ทีแตกครับผมจังหวะนี้2ตัวครับผมสวยครับผม ขอไหลนะเพื่อนๆขอไหลขอไหลขอไหลหน่อยเถอะไม่ได้เพื่อนเกมนี้ต้องถอยครับผมถอยครับผมกาลีนี่ ปืนกลใส่เราเลยนะเพื่อน <laughs> ขอดักหน่อยนะเพื่อนๆจังหวะนี้ขอดักขอดักไม่ได้นะเพื่อนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับผม รอแป๊บหนึ่งครับผมผมบอกเลยว่า
Legendary.
คิดจะเล่นการใหญ่ใจต้องนิ่งครับผมจังหวะนี้ รอดักครับผมรอดักตบฟาร์มจังหวะนี้ ฟาร์มสวยครับผมเก็บกาลีก่อนเลยครับผม1 2 3แตกครับผมฟาร์มแตกโอ้โห shutdown ฟาร์ม800ครับผมจังหวะนี้สวยๆครับผมขอไล่ต่อไป จังหวะนี้สวยๆครับผม
Double kill.
บูคิวครับผม
An enemy has been defeated.
เนี่ยพอเราเล่นเกมอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ดู creep ด้วยเพื่อนพอมันชน พอแบบ creep มันเยอะเราก็เนี่ยเราก็รวยนั้นเพื่อนไม่ใช่ว่าเรา ตัวเราอ่ะเองอ่ะที่เรามายังไงอ่ะพอ creep ชนปุ๊บเรารีบมาเก็บ creep เลยนะเพื่อน
Is everything.
เราจะได้แบบเงินเยอะมากนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ <laughs> ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> อย่าบ้าใครไม่รู้ <laughs> ครับผม ไวโอเอาหน่อยวะ <laughs> ผมบอกเลยนะว่าไวโอเกมนี้โดนผมยับเลยนะเพื่อนๆผมเก็บแต่ไวโอนะผมบอกเลยว่าเกมนี้ไวโอไม่ได้เล่นนะผม <laughs> ถ้าเจอเรา carry ก็จะเล่นยากหน่อยนะเพื่อนๆเหมือนโหดอ่ะน่าเบื่อว่ะ ไหลครับผม
Don't pester me with your
ไหลครับผมไหลครับผมขอไหลหน่อยนะไหมขอไหลหน่อยได้ไหม โอ้โหเตะตาว่ะยังไงอะแล้วไงอะกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะสวนดิวิ่งสวนไปดิจังหวะเนี้ยวิ่งสวนไปดิจึ๊กจักจึ๊กจัก2ที3ทีโอ้โหแต่คู่ผมจังหวะนี้ สวยสวยครับผมจังหวะนี้ต้องแตกครับผมจังหวะต้องแตกครับผมไล่ไปเก็บฟาร์มต่อครับผมขอไหลครับผมขอไหลครับผมจังหวะนี้ขอไหลหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจังหวะนี้ต้องมีแตกครับผม สวยครับผมมีไข่กันสวยผมไม่มีไข่แล้วก็มีเกาะเกิดนะเพื่อน เกมนี้ยังไงครับผมวอตคิวครับผม สวยเลยนะครับผมบอกเลย
Has destroyed a
ไม่ฟันป้อมด้วยเป็นไงอ่ะของจริงปะล่ะมาดิ <laughs> มาดิเกมนี้ผมบอกเลยว่า จบครับผม <laughs>
Victory!
Victory นะครับผม จบแบบสวยๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> เกมนี้เราก็ไปดูคะแนนกันนะครับผม โอเค อันดับที่1ได้อยู่แล้วครับผม MVP ได้แน่นอนครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
Battle is life.
Quillen ตัวนี้ก็ทำ damage ไปที่ 30.1% นะครับผม สวยๆเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ เหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม คอนเทนต์คือจะขึ้น 50 ดาว เฮ้ย 50 ดาวเลยเหรอ <laughs> โหดเกิน 50 ดาวด้วยตัว Quillen นะครับเพื่อนๆ ก็โปรดติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม <laughs> ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ